ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย พบชิ้นส่วนเหล็กในเหงือกติดฟันกรามของสาวผู้ช่วยพยาบาล หลายคนเข้าใจกันไปคนละทาง จะเป็นขอเบ็ดที่กินปลาดุกหรือโดนคุณไสยหรือไม่ ขณะที่พระระบุไม่เคยเห็นคุณไสยแบบนี้ทันสมัยเกินไป ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับบางอ้อเคยผ่าฟันคุดเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมา เชื่อหมอลืมไว้ระบุคิดแล้วสยิวมากหากเป็นอันตรายมากกว่านี้ หลายคนต่างก็วิเคราะห์กันไปหลายทาง บางคนบอกว่าเป็นขอเบ็ดที่ผู้เสียหายกินเข้าไปก่อนหน้าที่จะมีอาการเจ็บ 3-4 วัน แต่ก็ค้านกับความเป็นจริงที่หมอตรวจพบเหล็กดังกล่าวฝังแนบกับฟันกรามซี่สุดท้ายในลักษณะฝังเป็นแนวเดียวกันกับรากฟัน พายเมี่ยงเล็กออกจากป่าเดินเข้าไปในร้านของชำบ้านท่ามะปรางอยู่ห่างจากประตูด่านทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ศาลเจ้าพ่อประมาณ1 กิโลเมตรโดยน้องพลอยเจ้าของร้านกำลังขายของให้ลูกค้าทุกคนต่างตกใจวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเพื่อเอาตัวรอดและก็แจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่มาผลักดันพบว่าช้างป่ามาค้นหาของกินเจ้าหน้าที่พร้อมเจ้าของร้านตะโกนให้ออกแต่ช้างป่าก็ยังใช้งวงกินขนมอย่างเพลิดเพลินใช้เวลากว่า10 นาทีกว่าจะผลักดันออกจากร้านเข้าป่าทำให้ชั้นวางสิ่งของและของชำเสียหายประมาณ 1,000 กว่าบาท ที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจไชยวานพบรถจักรยานยนต์ถูกเผาปริศนาอยู่กลางป่าเหลือแต่ซากวันเป็นคดีใหญ่ตำรวจมืดแปดด้านไม่เหลือหลักฐานอะไรไม่รู้ใครเป็นเจ้าของกันแน่เอะใจเหลือป้ายทะเบียนตำรวจสืบจากป้ายแล้วก็ไล่หาเจ้าของทั้งวันสุดท้ายรู้เจ้าของตัวจริงแทบช็อกตายไปนานแล้วเจ้าของรถซื้อต่อเห็นรถถูกเผาถึงกับเดือดจัดที่แท้ลูกสาวป่วยจิตเวชขับออกไปส่วนใครเผาก็ไม่รู้ขณะที่ลูกสาวก็หายออกไปจากบ้านยังไม่กลับเข้ามา พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดวัดพุทธบ่อไร่บ่นหลังพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาหายไม่มาขายสินค้าในตลาดนัดวันพุธซึ่งเป็นตลาดนัดที่มีความยาวที่สุดในจังหวัดตราดปกติทุกวันพุธก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ากัมพูชาขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์พ่วงนำผักผลไม้ทางฝั่งกัมพูชาผ่านชายแดนจุดผ่อนปรนเนิน400บ้านมะม่วงหลังมีกระแสข่าวเรื่องทหารทั้งสองฝ่ายรบกันทำให้ชาวกัมพูชากลัวไม่กล้าเข้ามาแต่ก็มีบางคนเข้ามาซื้อผลไม้กลับไปขายที่ประเทศทุกคนบ่นเหมือนกันว่าหลังมีข่าวทหารไทยกับเขมรจะรบกันพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่เคยนำสินค้าหรือผลไม้มาวางขายก็หายไปหมดทำให้บรรยากาศเงียบเหงามีเพียงคนในพื้นที่ที่ออกมาเดินซื้อข้าวของและอาหารไปทานกัน บริษัทสยาม ES แบตเตอรี่จำกัดร่วมกับเทศบาลตำบลบางปูแถลงข่าวโครงการตลาดสุขใจเพื่อสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพในพื้นที่ชุมชนให้ผู้ประกอบการและคนในชุมชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีรายได้จากการค้าขายเป็นช่องทางในการส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นประชาชนเข้าถึงสินค้าคุณภาพดีในราคาย่อมเยาอีกทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐเอกชนและชุมชนโดยมีร้านค้าจากชุมชนต่างๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วม 56 ร้านค้างานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน เวลา 16 น.ถึง 20 น.ที่บริษัทสยาม ES แบตเตอรี่จำกัด หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม รับแจ้งเหตุไฟไหม้ร้านเครื่องเสียง ประสานหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภายในพื้นที่ลงทำการตรวจสอบ พบกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า หน้าร้านพบเพลิงกำลังลุกไหม้ช่วงบริเวณด้านหน้ารถยนต์ เจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำระงับเหตุ ส่วนด้านในร้านพบเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง มีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งออกมาบริเวณด้านหน้าร้าน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเพลิงถึงสงบ ตรวจสอบภายในร้านพบว่าสิ่งของที่อยู่ภายในร้านถูกไฟไหม้วอดเหลือแต่ซาก ตำรวจสภ.โคกสูงแสดงผลงานสุดเฉียบรวบตัวโจรมือดีตระเวนย่องเบาขโมยเครื่องทองเหลืองจากวัดชื่อดังในพื้นที่ถึง3วัดสุดท้ายไม่รอดมือกฎหมายถูกรวบไว้ได้พบของกลางกว่า30รายการซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านพักโดยเจ้าหน้าที่ได้บุกค้นบ้านเลขที่134หลังได้เบาะแสว่าเจ้าของบ้านคือขาใหญ่ที่ลอบย่องเข้ามาขโมยทรัพย์สินจากวัดหลายแห่งในเขตโคกสูงและวัฒนานครยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือทั้งหมดจริงโดยใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเป็นพาหนะคู่ใจตระเวนโจรกรรมในเวลากลางวันและกลางคืนก่อนนำของไปขายร้านของเก่าแลกเงินสดตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย นาทีครูนายสิบทหารใหม่หน่วยฝึกพันมทบ33ใช้ความรู้ด้านกู้ภัยช่วยเหลือประชาชนขณะประสบอุบัติเหตุเร่งด่วนบนท้องถนนสิบโทปิยพงษ์ติ๊บมาตำแหน่งนายสิบสื่อสารกล่าวว่าหลังจากเดินทางไปเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมรับการฝึกภาคสนามของทหารใหม่ผลัดที่ 1/68 และหน่วยฝึกทหารใหม่พันมทบ33ได้ทำการประถมพยาบาลช่วยเหลือผู้ประสบเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์บริเวณทางลอดห่วงสิงจนพ้นขีดอันตรายร่วมกับกู้ภัยหลังจากนั้นรถกู้ภัยก็ได้นำตัวผู้ประสบเหตุส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง นางสาวอาทิตยาร้องนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีขอความช่วยเหลือหลังลูกสาวอายุ 12 ปีได้รับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไป 2 เข็มจากนั้นอีก 1 เดือนเป็นประจำเดือนถึง 3 ครั้งแต่ละครั้งมาเยอะผิดปกติมีเลือดออกตามไรฟันและปวดตามข้อแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกตัวซีดเหลืองพาไปหาหมอที่คลินิกหมอตรวจพบเกล็ดเลือดต่ำจึงพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลตรวจพบเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายเกล็ดเลือดและพบว่าเลือดออกในสมองหลายจุดโดยจุดที่ออกมากที่สุดก็คือก้านสมองล่าสุดพบว่าเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองให้รักษาตามอาการทุกวันนี้ลูกยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าอาการทรงตัวส่วนเลือดที่ออกจากก้านสมองทำให้มีโอกาสรอดได้น้อยมากหมอแนะนำให้แม่ทำบัตรคนพิการให้ลูกเพราะหากรอดก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ครบ2 เดือนพอดีอยากขอให้ทางมูลนิธิปวีณาช่วยตรวจสอบให้ความกระจ่างกรณีลูกสาวอาจจะได้รับผลกระทบข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนไปทำลายเกล็ดเลือดได้หรือไม่ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์